สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC โทรหนึ่งทุกท่านนะฮะ ไปเจอกันจำบายครับ เจอกันกับช่องต้อมเอ๋ยใจเย็นนะทีมงานโทรหนึ่งครับ เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะ งานฝายครับ งานฝายบ้านเขาดินเหนือนะครับ ฝายทอทงตกคลองตั้งชื่อให้ใหม่ สวัสดียามบ่ายครับเพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่เราวิ่งตรงนี้ ดินก็ยังไม่พอนะครับ ดินต้องใช้อีกเยอะนะครับ ตรงนี้ต้องถมสูงขึ้นอีก เยอะนะครับ แต่ว่า เราต้องไป ที่งานบ้านเราเนี่ยก่อนครับเพราะอยู่นี่ดินหมดครับ ดินหมดนะบอกครับดินหาขุดยากมากครับตอนนี้ อันนี้มาก็มาวิ่ง3 วัน 3-4 วันนี้ก็ได้บ่อ2 ลูกครับ ก็มา ถือว่าเราได้มาทำทางอัด บทอัดไว้นะครับ เพื่อเรามาวิ่งรอบหลังมันจะได้ง่ายสะดวกเรานะมันจะได้ไม่จมไม่อันตรายนะครับ มีคำสั่งลงมาแล้วนะครับว่าบ่าย 3-4 โมงให้เก็บของย้ายไปบ้านระเนะนะครับ ไปหาอาจารย์ชูกับทอทงนะครับทอทงก็กับอาจารย์ชูอยู่ที่บ้านระเนะแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 16 เมษายน วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดผมด้วยนะครับ วันคล้ายวันเกิดนะวันนี้ก็ คนอื่นเขาวันเกิดวันคล้ายวันเกิดเขาพากันกินเลี้ยงฉลองนะครับผมการคล้ายวันเกิดทำงานครับ เราทำงานไปเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยไปฉลองไปกินครับ <coughs> กินก็ไม่ได้ไปกินที่ไหนนะช่วงนี้ อันตรายครับโควิดเยอะมาก ระแวงโควิดครับ ก็เลย กินเลี้ยงกินฉลองไงก็กินกับทีมงานอยู่ที่บ่อดินนี่นะครับ ได้ไปกินที่บ้านแน่นะเดี๋ยวจะซื้อเบียร์ไปสักหนึ่งลังพอครับพอปากของพ่อกับเนื้อหมูย่าง หมูย่างนะ เอาเป็น ปีนี้ เราเทศกาลเราไม่หยุดเราไม่เที่ยวนะฮะ เรากินเลี้ยงกิน เที่ยวที่บ่อดินกินที่บ่อดินครับปีนี้บ้านก็ไม่ได้เข้านะ โควิดช่วงสงกรานต์นี่ระบาดหนักมากครับบ้านผมแถวเขตบ้านผมน่าจะเป็นพื้นที่สีแดงหมดแล้ว เพราะว่าติดวัยรุ่นพากันเดินกินเหล้าเนาะแล้วมันติดไม่รู้ใครติดมาบ้างไม่รู้ใครไปไหนมาบ้างเนาะเราไม่รู้เนาะ ก็ไปรับเชื้อมาแล้วก็เข้าไป อย่างวัยรุ่นเนาะกินเหล้า แล้วก็เข้าไปที่บ้านครับไปใกล้ใกล้ใกล้ชิดครอบครัวอย่างนี้ก็เอาเชื้อไปฝากตาฝากยายนะ ก็ทำครอบครัวลำบากไปด้วยนะครับ ก็อย่างว่าแหละเนาะวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นเขาก็อยากเที่ยวอยากกินเนาะวัยกำลังห้าว เขายังความรับผิดชอบเขายังไม่มากพอนะเขาก็จะเป็นอย่างนั้น ก็ เหมือนกันกับ พี่สะใภ้ของเราเพื่อนกันนะเป็นรุ่นเดียวกันครับแต่ว่าเขาก็ยังอยาก กินอยากเที่ยวอยากไปหาเพื่อนเนาะ ก็ไม่รู้ว่าไปติดมาจากใครนะครับเพราะว่าก็ไม่รู้ในกลุ่มนั้นมีใครบ้างนะที่เอาเชื้อมา แพร่นะครับแล้วก็ติดมาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ ถ้าเข้าบ้านก็อย่าไปใกล้ชิดกับครอบครัวอะไรเด้อการตัวเองเพราะว่าเราไปกินเหล้ากับเพื่อนกับฝูงมาไม่รู้ว่าเพื่อนฝูงติดมาหรือเปล่า ยิ่งคนแก่มีคนแก่อยู่ในบ้านมีเด็กน้อยอยู่ในบ้านนะครับไม่ควรไปอยู่ใกล้ชิดเลยครับควรแยกกักตัวต่างหากนะครับแล้วก็ ควรมีความรับผิดชอบเนาะไปตรวจหาเชื้อนะครับ ตรวจ ATK นี่ไม่ใช่ตรวจรอบเดียวก็ไม่เจอแล้วก็ไม่ตรวจอีกนะครับพยายาม 2-3 วันตรวจทีนะ เป็นไปได้ใส่แมสด้วยนะครับ ATK เพราะว่าผลมันไม่ชัวร์นะครับบางทีผลมันเพี้ยน อย่าตรวจครั้งเดียวแล้วพอนะครับ ตรวจหลายๆครั้งนะครับตรวจบ่อยๆ เพราะว่าบางทีเราเพิ่งรับเชื้อมาเชื้อมันยังไม่ฟักตัวมันก็ไม่เห็นผลนะครับ ผลมันก็จะขึ้นว่ายังไม่ติดนะแต่พอเราไว้ถ้าเรา ไว้ใจผลตรวจรอบแรกแล้วเราไปนั่งกินกับเพื่อนอีกไงพอ เชื้อฟักตัวมามันก็ติดคนอื่นไปด้วยครับแล้วเราพอเรามาตรวจอีกก็จะเจอนะ ในมุมมองผมนะครับผมก็คือพ่ออย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเทศกาลด้วยผมเลยไม่อยากเข้าบ้านไม่อยากไปกินเหล้ากับเพื่อนก็อย่างน้อยก็ เราอยู่บ่อดินเนาะอย่างน้อยเราก็อยู่แค่หน้ากันเองครับ อยู่ด้วยกันเองเรารู้ด้วยใครไปไหนมาอะไรยังไงเราก็ยังพอกันตัวเองได้ครับเราก็ใส่แมสบ้างเราก็ไม่ไปยืนใกล้ชิดบ้าง เพราะว่า เราอยู่บ่อดินมันสามารถป้องกันตัวเองได้มากกว่าเราอยู่บ้านนะ มัน save ตัวเองได้เยอะนะครับ คือหนึ่งเลยเราไม่ได้ไปวุ่นวายกับใครสองเราอยู่แต่ในบ่อดินเราไม่ได้ เราไม่ได้ไป คุกคีมั่วกับใครนะครับอย่างเจ้าของนาเขาก็มาแค่แป๊บๆเนาะเราก็จะได้สมมติถ้าสมมติว่าเราติดรับเชื้อขึ้นมาจริงๆเราติดโควิดเราตรวจขึ้นมาเราติดโควิดเราก็จะรู้นะครับว่าใครเข้าออกกับทีมงานเราบ้างใครเข้ามาหาใครเป็นคนพาเชื้อเข้ามาเราก็พอ ไล่หาคนที่นำเชื้อมาติดแล้วก็เราก็จะ รู้ว่าใครอยู่กับเราบ้างติดไปกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะหาง่ายครับเราจะกันโรคได้ง่ายครับ ไม่ต้องไปสืบหาโรคยากนะครับสืบหาง่ายสืบหาคนติดโรคง่ายครับ อีกอย่างหนึ่งมันดีกับตัวเราเนาะ น่าถ้า ใจผมมาเป็นไปได้นะผมก็ไม่อยากให้ใครออกไปไหนเลยเนี่ยอย่างที่หยุดไปเมื่อกี้ที่เขาพากันหยุดไปแล้วพวกผมมาวิ่งงานอยู่เนี่ย ในความคิดผมก็ถามว่าผม ระแวงไหมระแวงนะแต่แค่ว่าบางทีเราก็ ดูกันอยู่ด้วยกันตลอดเนาะเราก็น่าจะรู้กันว่าเราเคยพูดไว้แล้วว่าออกไปก็กันตัวเองเด้อไม่ใช่ไปรับเชื้อแพร่กันในทีมงานนะเพราะว่า อย่างทีมงานเขาสามารถคนอื่นเขาไม่สามารถไปไหนอะไรมาไงแล้วคนออกไปข้างนอกรู้จักป้องกันตัวเองด้วยอย่าเอาเชื้อเข้ามาแพร่ในทีมงานเพราะว่า เราก็ ใจเขาใจเราเนาะ เราแต่ละคนสุขภาพไม่เหมือนกันนะครับ บางคนมีโรคประจำตัวบางคนไม่มีโรคประจำตัวเนาะมันอันตรายครับ เขาป้องกันตัวเขาเองแล้วแต่ว่าอย่างเราไปกินเหล้าข้างนอกแล้วติดเอาเชื้อเข้ามาเรามากินเหล้ากับพวกทีมงานก็ติดทีมงานอีก เราจะพาคนอื่นลำบากไปด้วย ก็เลยบอกทุกคนไว้นะครับว่าออกไปไหนไปใครจะไปหยุดงานไปทำอะไรก็ รู้จักป้องกันตัวเองด้วยเด้อ ไม่ใช่รับเชื้อมาแพร่ให้คนอื่น แต่ใจเงี้ยจะมีความรับต้องมีความรับผิดชอบนะครับถ้าอยากออกไปกินอยากออกไปเที่ยวอยากออกไปสร้างสรรค์กับเพื่อนข้างนอกนะ ต้องมีความรับผิดชอบนะครับ เข้ามาก็ กันตัวเอง สักวันสองวันก็รู้จักหาซื้อที่ตรวจมาตรวจ ความไปดูตัวเองนะครับเพื่อความ สบายใจเนาะ อย่าใช้ความคิดแค่ว่ามันไม่ติดหรอกอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่า ช่วงสงกรานต์เนี่ยแดดร้อนก็จริงครับแต่ว่าโควิดนี่ เยอะมากครับเยอะกว่าช่วงเมื่อกี้นะครับแถวบ้านผมเนี่ยว่าตอนช่วงระบาดแรกๆนี่ยังติดไม่เยอะเท่านี้นะครับ ตอนเนี้ยคือแบบติดโอ้โหเด็กวัยรุ่นแถวบ้านผมนี่ติดกันระนาวแล้วครับเกือบหมดหมู่บ้านนะไหม เนี่ยจนผมไม่ได้ตัดผมตัดเผ้าเลยเนี่ยสภาพผมเผ้าหนวดรุงรังเลย ไม่กล้าเข้าไปตัดครับเพราะว่า เขตตรงละแวกนั้นอ่ะ ช่างตัดผมมาอันตรายที่สุดเลยนะครับแต่ว่าเราอย่างเพื่อนช่างตัดผมเป็นเพื่อนแล้วเนาะเราก็รู้นิสัยมันอยู่มันรู้จักปกติเพราะมันมีโรคประจำตัวด้วย มันก็คงกันตัวมันอยู่อย่างช่วงเนี้ยช่วงโควิดกำลังเริ่มระบาดมันก็ปิดร้านเลยนะครับมันไม่รับลูกค้าเลยนะมันจะตัดแค่ลูกค้าประจำที่ รู้กันนะเพื่อนกันนะเพื่อนๆกันครับมีแค่ประจำเลยก็มีอยู่ 3-4 คนนะมีผมมี เพื่อนในหมู่บ้านอีก2 คนครับ แค่นั้นแล้วก็พวกผู้ใหญ่ขานอน คนประจำนะครับที่ต้องตัดก็ตัดถึงบ้านอย่างเงี้ย ตัดให้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแค่นั้น นี่อย่างอันนี้ผมก็พารถคันใหม่มายืนประจำอยู่ กับตินนี่ก็เพราะอะไรเพราะไม่อยากให้น้องมันเข้าไปเดินกินเหล้าไปเที่ยวในหมู่บ้านอะไรพวกวัยรุ่นแถวหมู่บ้านนะเพราะว่า อย่างหนึ่งวัยรุ่นแถวหมู่บ้านผมดื้อครับเกเร ก็เลยไม่อยากให้น้องไม่อยากให้หลานมันไปอยู่กับ บ้านนะเดี๋ยวมันจะดื้อตามเขา ได้มาอยู่ทำงานอย่างนี้ก็อย่างน้อยมันมีลูกมีเมียแล้วเนาะก็ พามันทำงานดีกว่าหยุดไป 3-4 วันไปเดินกินเหล้าเสียแต่ตังค์ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจแย่ด้วยครับเศรษฐกิจ แย่กว่าทุกปีเลยปีนี้ น้ำมันก็แพง ทำงานก็โอ้ยตังค์แทบจะไม่เหลือ ค่าครองชีพสูงค่าใช้จ่ายเยอะครับ แต่รายรับเรานี่ยังเท่าเดิมเนาะหรือไม่ก็น้อยกว่าเดิมครับ ลำบากครับปีนี้ ใครที่ลำบากก็สู้ๆนะครับ เราต้องคิดอย่างนี้ครับ ชาวบ้านคนอื่นเขา มีคนที่ลำบากกว่าเราอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับเราอย่าคิดแค่ว่าตัวเราลำบากที่สุดนะ อย่างน้อยเราก็มีข้าวกินอย่างน้อยเราก็มีบ้านอยู่นะครับเราต้องนึกไปถึงคนที่ไม่มีบ้านไม่มีข้าวเลยครับ อดมื้อกินมื้อนะบางคนนี่อดมื้ออด3 วันกิน1 มื้อนะครับ เราต้องนึกถึงตรงนั้นด้วยนะครับว่ามีคนลำบากกับเราครับเพราะฉะนั้นอย่าท้อครับสู้ๆครับ สักวันมันก็ ต้องดีขึ้นนะครับ มันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่าแย่ที่สุดแล้วครับ แย่ที่สุดแย่ที่สุด นี่คือแบบตกต่ำสุดๆแล้วนะครับมันคงไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านั้นแล้ว เดี๋ยวสักวันมันก็จะดีขึ้นครับ ต้องนึกอย่างนี้ครับอย่าไปนึกแค่ว่าดีเอ้ยมันดีขึ้นมานิดเดียวเองดีขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้อย่างน้อยมันก็ดีขึ้นนะครับ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดผมก็ ทำคลิปคุยกันเนาะว่าจะทำคลิปเห็นหน้าตัวเองก็กลัวตกใจครับ กลัวตกใจหน้าตัวเองนะ ถ่ายทางให้ดูนี่แหละวิ่งงานนะ เดี๋ยวจะว่าจะไลฟ์สดก็กลัวสัญญาณมันมาหายนะครับกลัวสัญญาณมันไม่ชัดอะ เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์สดตอนบ่ายๆก็ได้ครับตอนเดินทางไป บ้านอันนี้เนาะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้อมเอ๋ยใจเย็นนะครับ เป็นกำลังใจด้วยครับช่วงนี้ก็ทำคลิปบ้างไม่ทำคลิปบ้างก็อย่าว่ากันเด้อแต่ก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะครับ ผมช่วงนี้ภาระเยอะครับ ไปหาเวลาไม่ได้ด้วยแล้วก็ อย่างว่าที่พี่ตินทำคลิปไปผมไม่วิ่งจอดๆนะเพราะว่าผม ฝืนรถมากแล้วรถมันช้ำเดี๋ยวรถมันช้ำตอนนี้ผมก็ไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็จอดเหนื่อยก็พัก ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆผมเป็นคนที่ติดนิสัยคืออย่างหนึ่งคือ สมมติรถขับอย่างเงี้ย ผมสังเกตของผมอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยผมจะชอบมุดดูนู่นดูนี่ดูนั่นดูนี่ จะฟังชอบฟังเสียงนั้นเสียงเนี้ยมันมีเสียงอะไรแปลกไปไหมอะไรเงี้ยจนเราจำได้ว่าอะไรมันปกติอะไรมันปกติอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราไม่ได้ยินเสียง แต๊กแต๊กเสียงนั้นนู่นนี่นี่นิดหน่อยอ่ะแล้วเราจะแบบเป็นคนที่หงุดหงิดมากเลยจะต้องหาให้เจอมันเป็นอะไรอ่ะ แล้วแก้ปัญหาให้มันได้แล้วให้มันหายถ้าแก้ไม่ได้เราก็ค่อย วิ่งทนวิ่งไปแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเอานะ เพราะว่าเป็นคนที่หงุดหงิดมากเลยอ่ะ เกี่ยวกับอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอะ อย่างเราขับอย่างเงี้ยเอารถมันวันนี้ทำไมรู้สึกมัน ไอเนี่ยเสียงมันแปลกๆว่าบางทีมันรู้สึกมันแบบ มันโยกผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ว่าเราขับรถหลุมประมาณนี้อะไรอย่างงี้มันก็ประจำมันก็ไม่ขนาดเนี้ย มันโยกแรงอะไรเงี้ยมันจะแบบหงุดหงิดมากเลยเราจะรู้เลยว่ายางเราอ่อนหรือเปล่าวะเราไปดูยางดูพวก ชุดรับกำลังไอชุดรับน้ำหนักเนาะ พวกยางลมยางอ่อนหรือเปล่ายางซึมหรือเปล่า โช้คเราหลวมหรือเปล่า แหนบเรา ร้าวเราหักหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า หรือดินติดกระบะเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ต้องลงไปดูว่าจอดนะ ตะแก่ก็จะชอบเซลตะแก่ตินก็จะชอบเซลขับจอดใช้ยาใหม่ อย่างว่านะครับคนเราไม่เหมือนกันเนาะเรา รักรถดูแลรถคนละอย่างนะบางคนเนี่ยโอ้ยเลิกงานมานี่ล้างเช็ดถูเอี่ยม แต่จระบีสักจุดแทบจะไม่เคยอัดนะครับ เดือนหนึ่งอัดอยู่มั้งครั้งหรือสองครั้ง อัดเอาเฉพาะเอาหน้าเอาตานะอย่างเงี้ย แต่รถเรือรถนี่สะอาดครับภายนอกสะอาดเอี่ยมอ่องโอ้ยเลดนี่ขัดเงาวิ่งทุกวันครับเปื้อนขี้ตมไม่ได้เปื้อนดินไม่ได้เปื้อนฝุ่นไม่ได้แต่ภายในรถนี่โหชิบหาย สนิมแดกก็จะหมดแล้ว ดินแม่งขนได้เอาไปเทถุงเอาไปเท ใส่ปุ้งกีได้ 2-3 ปุ้งกีอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็ ไม่เอานะครับ ควรเปลี่ยนแปลงตัวเองนะอย่างผมยอมรับครับรถภายในผมก็มาสะอาดบ้างรกบ้างสกปรกบ้างอะไรเพราะว่าผมขับรถผมเปิดกระจกดูดบุหรี่บ้างบางทีขี้เกียจจอดลงเนาะร้อน เปิดกระจกดูดบุหรี่บ้างมันก็จะสกปรกเป็นธรรมดาครับแต่ว่าอย่างเรามีเวลาว่างเราก็จะนั่งเช็ดนั่งถูนะ จะเก็บของพับพงพับผ้าจัดที่นอนให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะมีเป็นบางวันไม่ได้จัดไม่ได้เก็บตื่นสายอย่างเงี้ยอย่างวันไหนตื่นสายแล้ววันไหนขี้เกียจ เราก็มาพับยัดได้ก่อน พอ พักตรงเที่ยงกินข้าวส่งกินข้าวเสร็จแล้วเราค่อยมาพับก็ได้ครับเพราะว่า รถเราเนาะแต่ว่า มันก็จะขับแบบรกหูรกตามันก็จะหงุดหงิดนิดนึงนะรู้สึกเหมือนแบบ เกะกะเหมือนอะไรมัน ผิดปกติไปสักอย่างอย่างเงี้ย มันหงุดหงิดนะเราไม่ได้เห็นรถเราอยากเคยขับรถโล่งๆไม่รกเนาะ แบบข้าวของในรถเราจัดเป็นระเบียบแล้วมันจะดูไปโล่งสะอาดหูสะอาดตานะขับรถก็สบายใจนะสบาย ขับรถแบบ มีความสุขนะครับแต่ถ้าวันไหนรกๆมาแล้วโหยดินก็เยอะขี้ตมก็ติดเต็มคอนเสิร์ตเต็มตรงที่วางเท้าฝุ่นก็เยอะ ไอ้มองทางซ้ายก็รกแต่มองทางขวาก็กุญแจกุญโซ่ตะเครื่องมืออะไรเต็ม อย่างนี้มันก็หงุดหงิดนะครับรถไปรกหูรกตาตัวเองในรถนะครับมันก็ขับรถไม่มีความสุขหรอกหงุดหงิด รถมันก็จะ ยังไงอะขับรถไปมันก็จะอารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดอ่ะ เวลาถอยทงถอยเทจะถอยตกทางไปอย่างนั้นหงุดหงิดแล้วสมองเราก็จะไม่ค่อยสั่งการอะไรสักอย่าง ครับก็คลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาบ่นให้ฟังไปได้เปื่อยอีกแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์สดเนาะตอนจะเดินทางไปบ้านแน่นะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้คุยกันนะครับจะได้มาพูดคุยกันบ้างครับว่าสงกรานต์นี้ใครไปทำอะไรมาบ้างเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย